รักนี้วิญญาณป่วน ตอนที่ 7 สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีข่าวดีจะมาประกาศให้ทุกคนทราบกันนะคะ ในวันพรุ่งนี้ทางบริษัทเราจะพาพนักงานทุกคนไปพักร้อนที่ต่างจังหวัดค่ะ และได้พักในโรงแรม 5 ดาว ส่วนค่าที่พัก ค่าเดินทาง ค่าอาหาร ฟรีค่ะ ทางบริษัทจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่าง และนี่เป็นนโยบายของท่านรองประธานค่ะ
คุณซันนี่ก็ใจดีเหมือนกันนะเนี่ย สายเปย์สุดๆเลย พี่วีดูแลตัวเองด้วยนะพี่ ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาหาหนูกับพี่ลูน่าได้เลยนะ พี่ต่างหากที่ต้องบอกว่าริเจลดูแลตัวเองด้วยนะ พี่ไม่อยู่3 วันนี่อย่าทะเลถลายเชียว พี่มียายลูน่าคอยส่องอยู่
ฉันจะดูแลยายริเจลให้แกเอง ไม่ต้องเป็นห่วงไปเลย แกก็ไปพักผ่อนให้เต็มที่เถอะ
ขอบใจแกมากนะลูน่า
แต่ท่านรองประธานนี่ใจดีเนาะ พาพนักงานไปพักร้อน แถมโรงแรมระดับ 5 ดาวซะด้วย ค่าใช้จ่ายก็เป็นคนออกเอง
ใช่ ภายนอกเหมือนหยิ่งๆเก๊กๆยังไงไม่รู้ แต่ก็แอบใจดีอยู่เนาะ พี่วีนัสระวังด้วยนะพี่ เรานี่ก็เป็นห่วงพี่เกินไปแล้วนะเนี่ย พี่ดูแลตัวเองได้ เจลหมายถึงวิญญาณน่ะ ไปที่ต่างถิ่นแบบนี้ด้วย หวังว่าพี่วีนัสจะรับมือได้นะ เรื่องนี้น่ะหรอ พี่ก็กลัวอยู่เหมือนกัน แต่แล้วทำไงได้อ่ะ แค่เดินออกไปทำงานทุกเช้ายังเจอเลย มันไม่มีอะไรแปลกสำหรับพี่แล้วแหละ
หญิงแกร่งจริงๆเลยแกเนี่ย ต้องรับมือทั้งคนทั้งผี ฉันนับถือแกเลยอะ
แกก็เวอร์เกินลูน่า
วันนี้ผมขออนุญาตนั่งข้างพี่วีนัสนะครับ
โหย อนุญาตเลยเหรอ นี่พี่ดูดุเหรอเนี่ย แต่ก็ยินดีจ้า มานั่งได้พี่ไม่กัดหรอก
พี่วีนัสตลกนะครับเนี่ย น่ารักดีครับ แต่ผมกลัวคนอื่นจะกัดต่างหากล่ะครับ
ฮะ ใครจะกัดเราเหรอ เราไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่า นี่เพิ่งมาก็มีศัตรูแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับพี่วีนัส ผมก็แค่อาจจะทำอะไรไม่เข้าตาใครบางคน
โหย ถ้าอย่างนั้นอย่าไปสนใจเลย ถ้าเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เราก็ไม่ผิดนี่ จริงไหม เราก็อยู่ของเราไม่ร้ารานใคร แค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะ
ขนาดตอนนี้ที่ผมกำลังคุยกับพี่ ก็อาจจะไม่เข้าตาใครบางคนอยู่ก็ได้นะครับ
ฮะ มีด้วยเหรอ อะไรกันกับนักศึกษาฝึกงานใหม่ก็หาเรื่องแล้วเหรอ คนเรานี่ก็นะ อย่าไปใส่ใจเลยฟินิกซ์
โอเคครับพี่วีนัส
นักศึกษาฝึกงานหนุ่มยืนยิ้มและมองไปทางด้านหลังที่ตอนนี้มีท่านรองประธานหนุ่มยืนไม่สบอารมณ์อยู่ตรงข้างรถยนต์คันหรูของเขา
คุณวีนัสเชิญมาที่รถผมหน่อยครับ
อ้าว คุณซัน ให้ไปทำไมหรอคะ เขากำลังจะเรียกขึ้นรถบัสแล้วนะ เดี๋ยวฉันก็ตกรถ อดไปพอดี
ใครให้คุณนั่งรถบัสไปครับ มากับผม
คุณซันจะให้ฉันไปกับคุณหรอคะ งี้พนักงานคนอื่นๆก็มองฉันแปลกๆสิ
ทำไมคุณต้องสนคนอื่นด้วยครับ คุณไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย แค่นั่งรถไปกับผม
คุณไม่เข้าใจหรอกค่ะ ทุกวันนี้สาวๆที่แผนกฉันมองฉันตาลุกเป็นไฟหมดแล้ว เพราะมีข่าวว่าเห็นฉันเดินเข้าออกห้องทำงานคุณ
ถ้ามีคนมาทำอะไรคุณ มาบอกผมได้ ผมจะจัดการให้
เออ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะ
งั้นคุณมาขึ้นรถผมได้หรือยังครับ คุณวีนัส
แล้วทำไมฉันต้องขึ้นด้วยล่ะคะ
ถ้าคุณจะขึ้นรถบัสไป งั้นผมไม่ให้คุณไปแล้วนะครับ
เฮ้ย คุณซัน ใจร้ายอ่ะ ฉันขึ้นรถไปกับคุณก็ได้
ผมรอนะครับ
เออ พี่คงนั่งรถไปกับฟีนิกซ์ไม่ได้แล้วแหละ พอดีคุณซัน
ไม่เป็นอะไรเลยครับพี่วีนัส ยังไงไปถึงแล้ว ผมจะจองตัวพี่ไว้เลยนะครับ
จองตัวเลยเหรอ <laughs> ตลกแล้วน้องฟีนิกซ์
ผมจริงจังนะครับ
เออ อย่างนั้นก็แล้วแต่จ้ะ ยังไงพี่รีบไปก่อนนะ คุณคิดยังไงที่พาพนักงานมาพักร้อนที่ทะเลคะเนี่ย
ผมก็แค่อยากให้พนักงานได้ผ่อนคลาย ไม่ให้เครียดกันนะครับ เป็นของขวัญให้
แหม คุณนี่ก็ใจดีกว่าที่คิดนะคะ รวยมากเลยเหรอ
ก็ใช่ครับ
ฉันคิดว่าคุณจะถ่อมตัวสักนิดซะอีก แบบก็พอมีครับ อะไรแบบนี้
มันเป็นความจริง ทำไมผมจะต้องพูดอะไรอ้อมๆล่ะครับ คุณวีนัส
ค่ะ พ่อบุญทุ่ม สายเปย์สุดๆ ขอบคุณนะคะ ท่านรองประธาน
พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ เจอกันงานเลี้ยงตอนกลางคืนนะครับ คุณวีนัส
โอเคค่ะ
วีนัสยืนอยู่หน้าห้องพักของตัวเอง ที่ดันได้เลขห้องที่วีนัสมักจะเจออยู่ในหนังผีหลายๆเรื่อง จึงทำให้เธอกังวลใจเล็กน้อย
โห เลขห้องฉันนี่ก็ชวนขนลุกจริงเนอะ แต่ที่นี่โรงแรม5ดาวเลยนะ แถมยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย คงจะไม่มีอะไรทำนองนั้นหรอก มั้งนะ สวยมาก นี่มันดีสุดๆเลย ห้องสวยน่าอยู่จริงๆ แต่ห้องใหญ่มากเลยอะ ฉันอยู่คนเดียวคงจะเหงาเนอะ น่าจะมีเพื่อนสักคนมาอยู่ด้วย
เมื่อวีนัสพูดจบ ทันใดนั้นก็มีเสียงประตูตู้ดังออกมาจากห้องนอน
วีนัสเอ้ย พูดไม่เป็นมงคลซะแล้ว อยู่คนเดียวไม่ว่าดี ดันอยากจะมีเพื่อนมาอยู่ด้วยอีก เป็นไงล่ะ ทีนี้เสียงประตูตู้ก็มา คุณคะ ฉันไม่รู้นะคะว่าคุณอยู่ในห้องนี้ได้ยังไง แต่ฉันเป็นผู้มาพักห้องนี้ ฉะนั้นตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของห้อง คุณก็ไม่มีสิทธิ์จะมาหลอกฉันได้นะคะ พี่อยากมีเพื่อนอยู่ด้วยไม่ใช่หรอ ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนพี่เองค่ะ ขอโทษนะคะผีคุณน้อง คือพี่บ่นคนเดียวเฉยๆน่ะ ยังไงน้องกลับไปที่ของน้องดีกว่าเนอะ ไม่ ฉันจะอยู่ ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ดูเหมือนพี่จะดูไม่ค่อยกลัวผี <laughs> อย่างนี้ก็ไม่สนุกสิ แล้วทำไมน้องจะต้องหลอกคนด้วยล่ะ ไม่คิดบ้างหรอ ถ้าตอนน้องเป็นคนแล้วโดนผีหลอก น้องจะไม่กลัวและโกรธผีบ้างหรือไง ก็ตอนนี้ฉันตายแล้ว จะให้ฉันมโนว่าฉันมีชีวิตอยู่ไปทำไม ใจเย็นก่อนไหมคะ คือน้องต้องตั้งสตินะ ยังไงพี่ก็ไม่อนุญาตให้น้องออกมาแบบนี้ เชิญกลับเข้าไปด่วนๆเลยนะคะ ไม่ แกอย่ามาสั่งฉันซะให้ยากเลย ยังไงฉันขอใช้ร่างนี้สักหน่อยดีกว่านะ <laughs> เฮ้ย น้องจะทำอะไรน่ะ น้องจะเข้าสิงพี่เหรอ ฉันจะใช้ร่างของนางคนนี้ทำอะไรดีนะ <laughs>
ทำไมพี่วีนัสยังไม่ออกมาทานอาหารเย็นกันนะ เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมคุณวีนัสไม่รับสาย เป็นอะไรหรือเปล่า
ในขณะที่ทั้งสองหนุ่มกำลังว้าวุ่นใจเกี่ยวกับวีนัสอยู่นั้น ทางวีนัสที่ถูกผีเข้าสิงก็เดินลงมาจากโรงแรม แต่นั่นทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงเป็นอย่างมาก
โห พี่วีนัสวันนี้แต่งตัวสวยมากเลยนะครับ แปลกตามากๆเลย
ปกติฉันก็แต่งแบบนี้อยู่แล้วนะ แล้วสุดหล่อล่ะ ไปเที่ยวกับฉันไหม
<coughs> วันนี้พี่มาแปลกนะครับเนี่ย ผมตั้งรับไม่ทันเลย แต่ผมชอบนะครับ
ชอบก็มาเป็นแฟนกันเลยไหมล่ะ
เออ พี่วีนัสพูดจริงๆเหรอครับ พี่ไม่ได้อำผมเล่นใช่ไหม ผมจริงจังนะครับ
ก็พูดจริงสิ อยากเป็นแฟนกับฉันหรือเปล่าล่ะ
ผมก็ต้องอยากเป็นสิครับ คุณวีนัสมากับผมหน่อยครับ
โอ๊ะ คนนี้ก็หล่ออ่ะ ทำยังไงดี ฉันเลือกไม่ถูกเลย งั้นขอไปกับคนนี้ก่อนละกันนะ
ทำไมวันนี้คุณมาแปลก ผมหมายถึงไม่เคยเห็นคุณเป็นแบบนี้นะครับ
ฉันก็แต่งตัวแบบนี้ของฉันเป็นปกติอยู่แล้ว คุณไม่ชอบหรอ
คุณดื่มมาหรือเปล่า ผมว่าคุณแปลกๆไปนะครับ
ฉันไม่ได้ดื่มอะไรทั้งนั้นแหละ แต่คุณหล่ออ่ะ เป็นแฟนกับฉันไหม
คุณวีนัสคือเราเป็นแฟนแต่แบบปลอมๆกันอยู่นะครับ เผื่อคุณลืม
โอ๊ะ มีแฟนปลอมๆด้วยหรอ แต่ฉันไม่เอาหรอก ฉันอยากเป็นแฟนจริงๆของคุณ คบกับฉันนะ
จู่ๆคุณมาบอกชอบผม แล้วจะมาคบเป็นแฟนจริงๆได้ยังไงกัน ผมว่าคุณเข้าไปพักในห้องเถอะครับ
ไม่ ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ฉันจะอยู่ คุณไม่มีสิทธิ์มาไล่ฉัน ฉันอยากได้คุณมาเป็นแฟน
พอหญิงสาวที่ถูกผีเข้าสิงพูดจบ เธอก็พุ่งเข้าไปจูบกับท่านรองประธานหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าทันที
คุณวีนัส
ซันเดินออกมาหลังจากที่อุ้มวีนัสมาจากริมชายหาด และเขาก็ให้แม่บ้านเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เธอเรียบร้อย
เมื่อกี้ฉันฝันไปเหรอเนี่ย ฉันยืนอยู่ตรงริมชายหาดกับคุณซัน และหลังจากนั้นภาพก็ตัดไปเลย สงสัยฝันไปแน่ๆเลยอะ
พี่ไม่ได้ฝันไปหรอกค่ะ มันคือเรื่องจริง ฉันเข้าสิงพี่แล้วก็ไปจูบกับผู้ชายคนนั้น แต่พอเที่ยงคืน ฉันก็กระเด็นออกมาจากร่าง แล้วก็มาอยู่ในตู้เหมือนเดิม
เดี๋ยวนะ เธอเข้าร่างฉัน แล้วไปจูบกับคุณซันเหรอ เดี๋ยวนะ มันไม่จริงใช่ไหม
เขาหล่อมาก ก็เลยจูบเขาไปนะคะ
โอ๊ย ทำไมเธอทำแบบนี้กับฉัน แล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ไหนเนี่ย
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะ ผู้ชายคนนั้นก็ดูเป็นห่วงพี่ เขาคงชอบพี่ล่ะค่ะ
มันไม่มีอะไรเลยค่ะ เรารับบทเป็นแฟนปลอมๆกันเฉยๆ แค่นั้นไม่มีอะไรเกินเลย จนน้องมาเข้าสิงพี่ แล้วก็ไปจูบเขานี่แหละ อันเนี้ยเกินเลยไปใหญ่แล้ว
ฉันขอโทษนะคะ พี่อย่าโกรธ อย่าแช่งให้ฉันไม่ได้ผุดได้เกิดเลยนะคะ
มันควรโกรธมากๆเลยนะเนี่ย แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ถ้าไปบอกว่าผีเข้าสิงเขาคงจะเชื่ออยู่หรอก มันดูเป็นการแก้ตัวที่ตลกมากๆ ฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย คุณซันไปพบกับฉันที่ริมชายหาดหน่อยได้ไหมคะ
คุณคงจะพูดถึงเรื่องเมื่อคืนสินะครับ
เออ ใช่ค่ะ รบกวนคุณซันด้วยนะคะ
คุณจะบอกว่าคุณเห็นผี แล้วผีที่อยู่ในห้องนั้นเข้าสิงคุณ แล้วก็มาจูบผมน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะ จริงทุกอย่าง ฉันไม่ได้โกหกเลยนะคะ
คุณว่ามันไม่ตลกไปเหรอครับ กับการที่คุณมาจูบผม แล้ววันต่อมาคุณบอกว่าผีเข้าสิง มันคือข้อแก้ตัวอะไรกัน
ฉันพูดจริงๆนะคะคุณซัน ฉันไม่ได้แก้ตัว ฉันเห็นวิญญาณได้ และฉันก็เห็นวิญญาณพี่ชายของคุณด้วยค่ะ ตอนนี้พี่ชายคุณยืนอยู่ข้างหลังคุณซันอยู่นะคะ
คุณรู้เรื่องพี่ชายของผมได้ยังไง คุณอย่ามาพูดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้จะดีกว่านะครับ แต่พอคุณมาพูดว่าคุณเห็นพี่ชายผม ผมว่าคุณไม่จำเป็นต้องโกหกเรื่องแบบนี้นะครับคุณวีนัส
เฮ้ยคุณซัน ฉันไม่ได้จะโกหกหรือกุเรื่องขึ้นมานะคะ ฉันเห็นวิญญาณจริงๆ และฉันก็สื่อสารกับพี่ของคุณได้ ทำไมคุณไม่เชื่อฉันล่ะคะ
แล้วคุณเป็นใคร ทำไมผมถึงจะต้องเชื่อคุณด้วย เราแค่เป็นแฟนปลอมๆ ใช่ว่าจะมาลุกล้ำความเป็นส่วนตัวกันได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้คุณไม่ต้องแสดงบทบาทแฟนปลอมๆกับผมแล้วนะครับ ขอบคุณที่สละเวลามาทำอะไรแบบนี้ให้ผม และข้อตกลงทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิม ไม่ต้องเสียดายไปนะครับ
เอ๊ะ นี่คุณหาว่าฉันโกหก แล้วยังแอบว่าฉันเห็นแก่เงินอีกเหรอ คุณนี่มันใจร้ายที่สุด ฉันจะไม่ยุ่งกับคุณแล้วล่ะค่ะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับข้อตกลงดีๆ กับคนเห็นแก่เงินอย่างฉันด้วยนะคะ ลาก่อนค่ะคุณซัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องชามะลิซิมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และช่องชามะลิซิมยังมีละครเรื่องอื่นๆอีก เชิญเข้ามาชมกันได้เลยค่ะ